สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ กลับมาแล้วกลับมาแล้วมาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ เมื่อวานนี้ทำคลิปแรกไปขึ้นไปการติดตามดีคอมเมนต์ดีทุกอย่างดีหมด น่ารักจริงๆเลยโอเคไหมอ่ะทำต่อมากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ เป็นคอนเทนต์ใหม่ คนที่หายไปเขาคิดยังไงกับคุณ แต่อาจารย์ทำเป็นธาตุมากันที่ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรไพ่ อาจารย์กำลังจะเดี๋ยวอาจารย์จะหาที่ที่จะให้เลือกไพ่ได้ หรือว่าจะเห็นหน้าหรือจะเห็นไพ่ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวขอเคลียร์ สิ่งต่างๆ รอบตัวก่อนแล้วเดี๋ยวก็อาจจะเห็นหน้าด้วยเห็นไพ่ด้วยวันนี้เห็นหน้าไปก่อนเนาะอ่ะไพ่กองที่1ค่ะ ไพ่ของกองที่1นะคะ ในคอนเทนต์ที่ว่าคนที่หายไปเขาคิดยังไงกับคุณไพ่กองที่2ค่ะ ไพ่กองที่2แล้วก็ ไพ่กองที่3ไพ่กองที่3อธิษฐานจิตมาพร้อมๆกันนะคะ เป็นคอนเทนต์ใหม่เป็นการ แต่ว่าอาจารย์ทำกระชับหน่อย คือไม่ได้เหวี่ยงแหไปเอาเป็นธาตุไป มากันที่ธาตุแรกธาตุไม่ใช่ธาตุแรกกองแรกค่ะกองแรก คนที่หายไปเขาคิดยังไงกับเรา มาดินพฤษภกันย์มังกร มาดูซิขอดูพลังงานหลักของคุณก่อนว่าที่ผ่านมาคุณมีพลังงานอะไรกันบ้าง คนที่หายไปนะคะเขาคิดยังไงกับคุณ เราก็มาดูพลังงานหลักของคุณสำหรับไพ่กองที่1นะคะกองที่1นะ อ่ะ คุณผ่านอะไรกันมา คุณอาจจะคุยกับราศีกุม เก้าถ้วย คุณผ่านอะไรกันมา คุณเจออะไรกันมาบ้าง โอเค สิ่งที่อาจารย์เห็นนะคะ คุณอาจจะดีลกับ คนธาตุ คนราศีกุมนะคะ ราศีกุม หนักมาเป็นกุมเป็นพลังงานหลักเลย คือ The Star คุณอาจจะอยาก เขาเรียกว่าอะไร อยากจะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิต เยียวยา balance จิตใจ balance ตัวคุณเอง เริ่มที่จะรักตัวกลัวตาย <laughs> รักตัวเองมากยิ่งขึ้น The Star คือการเยียวยาการ balance หรือความหวังอะไรใหม่ๆ ดินคุณเกิดความหวังอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิต แล้วคุณมี9ถ้วยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ คุณอาจจะคุยกับคนที่เขามีชื่อเสียง เป็นดารานักร้อง เป็นคนดัง เป็นนักดนตรี นักแสดงได้หมดนะคะ คุณกำลังปรับสมดุลสำหรับตัวคุณเองในสิ่งที่ผ่านมาสำหรับชีวิต อะไรที่มันทำให้คุณ toxic อะไรที่มันไม่ดี คุณกำลังปรับสมดุล แล้วก็มี9ถ้วยขึ้นมา9ถ้วยคือความมั่นอกมั่นใจในตัวคุณเอง ที่ผ่านมาคุณกับเขาอาจจะมี3ดาบ มันอาจจะมี choice ก็ได้ ลักษณะของคุณเองอาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์มากเกินไป แล้วยังไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี <laughs> เสน่ห์แรงว่างั้นเด่นเสน่ห์แรง เลยไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี อาจารย์มองเห็นของลักษณะของคุณน่ะ มีความรักให้กับใครบางคนแล้วเหมือนคุณวิ่งตามเขา หรือคุณทำอะไรให้เขา แต่คุณไม่ได้อะไรจากเขามาเลย มันทำให้คุณเลยอยากจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยากจะ balance ตัวเอง อยากจะยิวตัวเอง และอยากจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง ไปโฟกัสกับงาน โฟกัสกับเงิน หรือว่าคนที่คุณไปดิวด้วยนั้นนะจริงๆ คุณยังไม่ค่อยรู้จักกับเขา คุณอยากจะศึกษา คุณอยากจะดูใจ คุณอยากจะ ให้แน่ใจ กับอะไรในความคิดของคุณก่อน ประมาณนั้น เพราะคุณมีความรู้สึกว่ามันมี3ดาบเข้ามาน่ะ ก็ค่อนข้างคุณเองอ่ะค่อนข้างจะมี choice เยอะ9ถ้วยด้วยเป็นลักษณะของคนที่มีความมั่นอกมั่นใจ มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ คุณอาจจะเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์ บางทีคุณคิดว่าคุณคิดถูกแล้ว แต่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ หรือคุณอาจจะไปหยิบยื่นโอกาส หรือหยิบยื่นไมตรีให้กับใคร แล้วเขาไม่รับโอกาสนั้นก็ได้นะคะ แล้วยังไง The Star ของคุณคืออะไร มันมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ มีคนทักมาไหมจ้าดินจ๋า มีคนส่งข้อความหาไหมคนที่ทำให้คุณต้องเจ็บ ใครบางคนส่งข้อความหาคุณ โดยที่คุณคิดว่าคุณอาจจะได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อม Two of Cup คุณชอบกับใคร คุณรักกับใครสักคนมันมี Two of Cup love love อ่ะ love love เป็นไพ่ที่ดีนะ หรือคุณเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับใครบางคน เริ่มมีความหวังใหม่กับคนคนนี้ไหม เริ่มมีความรู้สึกมีใจกับใครบางคนแล้ว นั่นไง Ace of Cup ก็มา อาจารย์มองว่าคุณเองอ่ะ กำลังเริ่มมีความรักครั้งใหม่ ความรักของคุณ คุณกำลังมองโลกที่สดใส มันเป็นสีชมพูมาก มีความรู้สึกความหวังใหม่ คนที่มาจีบ คนที่มาคุยกับเรา มันเป็นคนที่คุยแล้วมันโอเคมาก มันเหมือนกับ soulmate มาเจอคุยแล้วมันโอเค คุยแล้วมันได้ใจ คุยแล้วเหมือนคุยกับคนที่เคยรู้จักมาแต่ชาติอดีต ประมาณนั้น แต่คุณก็มองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณรักใครสักคนอาจจะเป็นราศีกุมนี้ก็ได้นะ คุณรักเขา เขาก็รักคุณนะ แต่คุณมองว่า คุณเองอ่ะไม่แน่ใจในตัวเขา ไม่แน่ใจแล้วก็เหมือนเขาเองอ่ะ ก็ไม่แน่ใจในตัวคุณหรือเปล่า มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เป็น9ถ้วย3ดาบอยู่ตรงนี้ ที่ผ่านมาอาจจะมีคนมากเกินไปหรือเขาระแวงสงสัยในตัวคุณว่าคุณมีคนอื่น คุณมีช้อยเยอะอะไรอย่างนี้ คุณเลยไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาไม่แน่ใจแล้วไม่รู้ว่าจะเอายังไงคุณกำลังมองถึงอดีตที่ผ่านมาว่าเราได้อะไรกับความรักครั้งนี้เราให้ใจเราได้อะไรกลับคืนมาบ้างเหมือนคุณเองน่ะเริ่มเครียด มีความเครียดมีความจิตตกนอนไม่หลับกัดกุ้มคิดถึงใครบางคน ขอดูห้า เหรียญของคุณหน่อย รักของคุณอาจจะเป็นเรื่องของระยะทางต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมต่างจังหวัดต่างหมู่บ้านต่างอำเภออยู่คนละจังหวัดเป็นรักทางไกลต่างวัยด้วยคุณกับเขาอาจจะเป็นวัยที่แตกต่างกันคุณอาจจะแก่กว่าเขาเขาเด็กกว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาเขาแก่กว่าคุณก็ได้นะคะคุณเลยพยายามนิ่งและควบคุมตัวเองเพราะคุณกำลังมองว่าการที่คุณอยู่ตรงนี้เนี่ยคุณก็ happy ดีนะคุณไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองเขามาหรือเปล่าเหมือนมีใครสักคนไม่เชื่อมั่นกันและกันมีความรู้สึกว่าจะพูดไม่จริงพูดไม่หมดพูดปดเขาอาจจะมองคุณว่าคุณทำอะไรลับหลังเขาก็ได้นะคะมีการสืบการส่องการเฝ้ามอง ตอนนี้คุณเองเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของตัวเองคุณมีความรู้สึกว่าจริงๆคุณก็อยู่ได้แล้วมีความสุขได้คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียงคนที่มีความเป็น popular มีความ proud ในตัวเองคุณยังไม่แน่ใจกับการตัดสินใจนี้คุณได้แต่นิ่งๆเฉยๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะแล้วคุณอาจจะไปสืบไปส่องไปเห็นเขาว่าเขาเริ่มมีคนเข้ามาคุยเขาเริ่มมีใครเข้ามาในความรักความสัมพันธ์เริ่มไม่แน่ใจ คุณพยายามจะตัดสินใจด้วยเหตุและผลคุณพยายามจะตัดใครออกจากชีวิต และไปโฟกัสกับครอบครัวคุณมีครอบครัวแล้วเหรอคะในบางคนนะในบางเดนอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือคุณคิดว่าคนที่คุณรักคนนั้นนะเคยเป็นครอบครัวกันครอบครัวคุณกับเขารู้จักกันหรือคุณมองเขาเป็นคนในครอบครัวมันมีความอบอุ่นมันเป็นที่ปรึกษาได้มันเป็นความรู้สึกว่าเราคุยกับเขาคุยได้ทุกเรื่องลักษณะของประมาณนั้นโอเคไหมอ่ะ แล้ว กองที่หนึ่งต่อกองที่หนึ่งแล้วคนที่เงียบหายไปอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณดิน คนที่เงียบหายไปเขาคิดยังไงกับคุณคะ ที่เขาเงียบไปหายไปทำไมเขาคิดยังไงทำไมเขาถึงหายไปทำไมถึงห่างออกไป เขาคิดยังไงกับคุณดิน พฤษภกันมังกร เขาเบื่อ <laughs> สี่ถ้วยคือความเบื่อหน่ายมีความรู้สึกว่า ถามว่าเบื่อไหมรู้สึกเบื่อกับสิ่งต่างๆรู้สึกการรอคอย การพูดคุย คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์มีเซนส์แรงเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการก็ได้เป็นคนที่มีความ friendly เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นผู้นำ เขาทำไมหายไปเหรอ เขามองว่า ในความรักความสัมพันธ์เนี้ย เขาต้องรอคุณอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนเขาเป็นผู้ให้แล้วไม่ได้รับอะไรตอบแทนอย่างเช่นเขาคุยก่อนเขาทักก่อนเขาให้น้ำจิตน้ำใจไมตรีเขาให้ความรักเขาให้ความสนใจในตัวคุณ แต่เขาไม่ได้รับตรงนั้นเลย ด้วยความที่คุณเฉยคุณไม่แสดงออกเหมือนถามคำตอบคำทักไปคำแล้วคุณก็เงียบใส่ทำให้เขาเกิดความเบื่อหน่ายกับความรักความสัมพันธ์นี้ทำให้เขารู้สึกว่าจะทำไปเพื่ออะไรทำไปคุณก็ไม่ได้สนใจเขาเขาก็เลยคิดว่าการที่เขามองไปข้างหน้าไปหารักดีๆเขาอยากจะกลับมาพูดมาคุยกับคุณดีๆนะแต่เขาอยากจะให้คุณทักเขาบ้างเขาก็รอคุณอยู่เหมือนที่ผ่านมาเขาก็ทักคุณแล้วเขาก็คุยกับคุณแล้วคุณก็เอาแต่เงียบคุณก็เอาแต่เฉยคุณก็ไม่พูดไม่จา สี่ถ้วยขอดูหน่อยแล้วเขาคิดยังไงอีกคะ เขาคิดยังไงอีก สามเหรียญเขาอยากพูดคุยกับคุณนะเขาอยากส่งข้อความหาเขาอยากพูดคุยเขาก็คิดว่า ถ้าคุณเป็นแบบนี้แบบตัวของตัวตนของคุณเองแล้วความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้ไหม The High Priestess คุณคุยกับคนที่ค่อนข้างจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวบางทีเขาก็ทักมาเดี๋ยวบางทีก็หายไปแต่การที่ทักมาแล้วหายไปนั่นคือคุณเป็นคนกระทำก่อนเขาก็เลยกระทำบ้างถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม King of Cup เขายังรักแต่เขาเบื่อกับการที่เขาต้องวิ่งตามคุณแล้วอ่ะเขาบอกว่าเบื่อเต็มทนกับความรู้สึกที่เป็นผู้ให้ ไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเลยคุณนิ่งคุณเฉยคุณไม่พูดไม่จาจนเขาอยากจบค่ะจนเขาบอกว่ามันเบื่อแล้วอ่ะมันจะปีใหม่แล้วนะมันปีใหม่แล้วนะมันควรจะจบเรื่องราวเหล่านั้นได้แล้ว Knight of Cup เขามองคุณว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้ เขามองว่าเขาเองอาจจะเป็นช้อยของคุณเป็นตัวเลือกของคุณคุณทำให้เขาเจ็บค่ะ10 ดาบ คุณอาจจะมีคนในมือหลายๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างเจ้าชู้มีคนเข้าหาเยอะเป็นคนที่มากรัก เป็นคนที่หรือคุณเองกำลังไปมีรักครั้งใหม่แล้วคนคนนี้เป็นคนมีเซนส์นะคะแล้วคุณก็ไม่เลือกที่จะทำอะไร เขาเลยมีความรู้สึกว่าการที่เขาอยู่ตรงนี้เขาเจอ10 ดาบอะ เขาเลยไม่อยากจะพยายามแล้วเขาจะพยายามจบจากคุณแล้วเดินไปข้างหน้าไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่ามันถึงเวลาแล้วเขาบอกมันถึงเวลาแล้วเขาอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มานานมากแล้วมันเหนื่อยมันทุกข์มันเจ็บแล้วมันไม่ได้อะไรเลย อารมณ์นั้น แต่เขาส่องคุณอยู่นะ เขาอยากรู้ความเคลื่อนไหว อยากรู้ความเป็นไป อยากรู้คุณทำอะไรอยู่ อยากรู้ว่าคุณรู้สึกอย่างไร ในบางครั้งคนคนนี้เป็นคนชอบทำบุญ ในบางครั้งเขาก็อยากให้คุณเปิดเผยความรู้สึก ความในใจ ความต้องการ หรือการส่งข้อความที่จะพูดคุยกันบ้าง ไม่ใช่นิ่งแบบนี้ โอเคไหม โอเค อ่ะ จบสำหรับกองที่หนึ่ง อ่ะ ไปกันที่กองที่สองค่ะ พฤษภกันย์มังกร ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร คนที่เลือกไพ่กองที่สอง คนที่เลือกไพ่กองที่สอง เรามาดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาในอดีตค่ะ ความสัมพันธ์คุณเจออะไรกันมาบ้าง คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณสองคนเจออะไรกันมาบ้าง The Star โอ้ยทำไมขึ้น The Star ล่ะ The Star สี่เหรียญ Queen of Swords Ace of Swords Knight of Swords อ๋อทำไมไพ่ออกมาเหมือนกันเลยอ่ะ พลังงานคุณพลังงานเดียวกันไหมเนี่ย จริง ๆ อาจารย์นี่ไพ่กองที่สองนะคะ นี่คือชุดที่สอง อันนี้คือไพ่กองแรก พลังงานออกมาเหมือนกันเลยอ่ะ โอเค คุณอาจจะคุยกับราศีกุมภ์นะคะ แล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมภ์ ไฟเมษสิงห์ธนู The Star คือการเยียวยา การ balance ความรักที่ผ่านมาของคุณสองคน อาจจะมีการบล็อกบล็อกกายบล็อกใจบล็อกเฟซบล็อกไลน์กัน การบล็อกนั้นหรือการตัดสินใจนั้นอาจจะมาจากความหึงหวง ความรู้สึกที่แบบ มันรู้สึกว่ามันรักกันอะแต่ว่ามันเป็นคนที่แข็งอะ Queen of Swords ลักษณะของคนที่คิดเยอะอะคิดเยอะแล้วก็ดูเป็นคนที่หวานไม่เป็น เป็นคนที่คุณอาจจะเป็นคนที่ มีความต้องการตอนนี้ ความมุ่งมั่นหรือความต้องการของคุณน่ะ อาจจะอยากตัดใครสักคนออกจากชีวิต คนนี้หรือเปล่า คนที่เป็น Queen of Wands น่ะ เพราะคุณเกิดอารมณ์ของความหึงหวง อยากเก็บกอดใครไว้ แต่คุณไม่ยอมพูดจาอะไรออกไป คือเหมือนคุณพยายามจะปิดกั้นตัวเองกับเขาน่ะ ประมาณนั้นหรือเปล่า ขอดูซิ คุณหึงเขาเหรอ คุณหวงเขาเหรอ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณ Knight of Wands The Death คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันได้จบ คุณหันหลังแล้วด้วย คุณหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้แล้ว มีคนทักมาไหมคะ มีคนทักมาแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวหรือคุณยังได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อม จากใครคนใดคนหนึ่ง คนที่คุณเคยเป็นครอบครัวกับคุณมาก่อน คนที่คุณเคยอยากให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์ คุณมองว่าเขากับคุณน่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวๆได้ Judgment The Lover ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนอาจจะเป็นรักที่ยังไม่มีการเลือกอาจจะมีช้อยเยอะในความรักครั้งนี้คุณเองอาจจะมีช้อยเข้ามาหรือคุณไม่แน่ใจว่าคุณเองเป็นช้อยเขาหรือเปล่า มีความไม่มั่นใจกันมีความหึงหวงมีความรักที่รักกันชอบกันมีความมั่นคงในความรักอยู่ตรงนี้นะแต่ว่า ทำไมถึงจบกันล่ะทำไมถึงจบกัน จบเพราะมีคนใจร้อนไหมคุณเองเป็นคนใจร้อนเอาแต่ใจไหมคุณอยากให้คนดูแลคุณอยากให้คนห่วงใยคุณอยากให้คนทำอะไรให้กับคุณอ่ะแต่คุณ ไม่ทำอะไรเลยอ่ะคุณนั่งเก๊กเก๊ก คุณเชื่อมั่นว่า ตัวคุณเองมีดีอ่ะ ขอดู Queen of Wands หน่อยค่ะ Queen of Wands ของสามดาบใครคนหนึ่งทำให้คุณต้องเจ็บค่ะเพราะคุณมองว่าเขาเจ้าชู้ อาจารย์มองว่าคุณน่ะมีช้อยในตัวเลือกสองคน ดินพฤษภกันมังกรคุณผูกจิตผูกใจกับใครบางคนที่ทำให้คุณลืมไม่ลง คุณรู้สึกว่าอยากกลับไปคืนดีกับคนคนนั้นน่ะคนที่ทำให้คุณต้องเจ็บอ่ะ แต่กับคนคนอีกคนนึงอ่ะเขาทุ่มเทให้กับคุณเขาทุ่มเททุ่มใจ ทุ่มอะไรให้กับคุณน่ะแต่คุณไม่เอาคุณเหมือนเห็นเขาเป็นช้อยแต่กับอีกคนนึงเนี่ย คนที่เป็น Queen of Wands คนเนี้ยคุณเจ็บเพราะเขาคุณรักเขาคุณอยากกลับไปคืนดีกับเขาคุณต้องการเขา เอ๊ะมันคือใครเดี๋ยวนะ The Sun มาคนที่มีชื่อเสียงอีกเหมือนกันเหรอ คนคนนี้คนเดียวกันไหมอ่ะ Six of Cups คนที่เป็นคนรักเก่าคนที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย คุณมีความรู้สึกต่างคนต่างชอบกันต่างคนต่างรักกันอยู่มีการผูกจิตผูกใจแต่คนทั้งคู่กำลัง หัวร้อนเพราะความหึงหวง หัวร้อนเพราะความไม่ชัดเจนหัวร้อนเพราะความเอาแต่ใจแต่การสื่อสารนั้นมันน้อยมากอ่ะการสื่อสารนั้นเราแค่อาจจะไปดูโซเชียลเขา เราแค่อาจจะเห็นความเคลื่อนไหวความเป็นไปของเขาแต่เราไม่รู้เลยจริงๆเพราะเราไม่ได้คุยกัน มันเลยทำให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้น่ะโอเคไหมอ่ะ และคนที่เงียบไปค่ะ คนที่หายไปเขาคิดยังไงกับคุณดิน คนที่เงียบหายไปเขาคิดยังไงกับคุณ คนที่หายไปเขาคิดอย่างไรกับคุณคะ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ The Moon คุณอาจจะคุยกับราศีมีน คนที่หายไปเขาคิดยังไงกับคุณ โอเค สิ่งที่เขาคิดคือเขาไม่ไว้ใจคุณ เขามองว่าคุณทำอะไรลับหลังเขา คุณไม่ซื่อ คุณมีคนเข้ามาเยอะแยะ และคุณไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับเขาเลย เขาเลยมีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มีช้อย เขาเลยไม่อยากยืนอยู่ตรงนี้ เขาเสียใจในสิ่งที่คุณทำ คุณอาจจะเฉยเมย ไม่พูดไม่จา ไม่สื่อสาร ไม่ตอบ ถามอะไรไม่ตอบ ถามอะไรนิ่ง ถามอะไรเฉย คุณไม่แสดงออกในอะไรเลย และเขาก็มองว่าคุณน่ะคงมีความสัมพันธ์ใหม่ๆกับคนใหม่ เพราะเขามองว่าคุณเป็นคนเจ้าชู้นะ ทำไมเขาถึงหายไป เขาต้องการเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้ ทำพลนการทำใจ การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย เขาพยายาม balance ใจของเขาเอง เขาเสียใจเพราะคุณมามาก เขาบอกว่าที่ผ่านมา เขาอยู่กับความสัมพันธ์นี้นานมากแล้ว คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันนะคะ หรืออยู่ในกลุ่มเพื่อนเดียวกัน หรือเพื่อนแนะนำมา เขาอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ เขาเหนื่อย เขารู้สึกว่า มันเป็น toxic ใช่ เขาพยายามตัดสินใจแล้วคนคนนี้ค่อนข้างมีอีโก้นะ ค่อนข้างมีอีโก้ ค่อนข้างใจร้อน แต่เขามีความรักให้กับคุณนะ ความรักเขายังอยู่ ความรักความมั่นคงเขายังอยู่ แต่สิ่งที่มันไม่อยู่แล้วคือความรู้สึกที่มันไม่ตอบสนอง เป็นเหมือนคุณไม่พยายามจะบอกเขา คุณไม่พยายามทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลย คุณนิ่ง คุณเฉย คุณทำอะไรคุณก็ไม่บอก คุณไปไหนคุณก็ไม่บอก คุณหายออกไปจาก สิ่งที่เขาต้องการ เขารอคอยคุณอยู่ค่ะ เขาบอกว่าความรักแบบนี้มันเหนื่อย มันเหนื่อยจังที่เขาจะต้องวิ่งตามคุณอยู่ฝ่ายเดียว มันเหนื่อยจังที่เขาจะต้องพยายาม ที่เข้าหาคุณ และคุณก็ทำนิ่งทำเฉยใส่เขา ไม่ชัดเจนกับเขา รักหรือก็ไม่รักก็ไม่บอก จะเลิกหรือไม่เลิกก็ไม่บอก คุณปล่อยให้ทุกอย่างมัน นิ่ง จนไม่ไหวติงอะไรแล้วอะนั่นแหละ ถามว่าคนที่หายไปเขาคิดยังไง เขามองว่าคุณมีคนอื่น และเขาต้องการออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้ว เบ็ดเสร็จเด็ดขาดต้องการเดินออกไป ไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้ว ประมาณนั้นนะจ๊ะ อ่ะ ไปต่อสิ กองที่3คนที่เลือกไพ่กองที่3ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่3 คนที่หายไปเขาคิดยังไงกับเรา ขอดูสถานการณ์ของคุณก่อน สถานการณ์ของคุณไพ่กองที่3สถานการณ์ของคุณที่ผ่านมาดินพฤษภกันย์มังกร สถานการณ์ที่ผ่านมาเป็นยังไง คุณสองคนเจออะไรกันมา มันมีปัญหาค่ะ มีปัญหา มีอุปสรรค มีรักที่มีความรักให้กับกันหรือต่างคนต่างมีภาระหน้าที่ ต่างคนต่างมีงาน ต่างคนต่างใครบางคนมีครอบครัวแล้ว ต้องมีความรับผิดชอบเกี่ยวกับภาระครอบครัว คุณกำลังโฟกัสกับงานก็ได้ ในบางคนนะคะ คุณกำลังมีปัญหากับเกี่ยวกับงาน มีภาระเกี่ยวกับครอบครัว มีภาระคือต้องแบกรับครอบครัว คุณอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัว หรือคุณเองมีครอบครัวแล้วมีลูก2คนในบางคนนะคะดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณกำลังโฟกัสกับงานของคุณเป็นหลักเลย คุณพยายามรักนะมีอยู่ คุณรักและคุณคิดถึงใครคนหนึ่งที่เป็น Six of Cups เพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย หรือ คนเก่าๆของคุณกลับคืนมาค่ะ คนที่คุณรักกลับคืนมาแล้ว มีความรู้สึกถึง คนเก่าของคุณมีกี่คน มันมีคนเก่าสมัยเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย และคุณก็นิ่งเฉย คุณพยายามไปโฟกัสกับงานและก็ครอบครัวของคุณเป็นหลัก คุณอยากหลุดพ้นค่ะ บางครั้งอยากหลุดพ้นจากความรู้สึก คุณขี้น้อยใจ คุณน้อยใจเขา คุณไม่เห็นเขามาทักทาย คุณไม่เห็นเขามาใส่ใจคุณเหมือนแต่ก่อนแล้ว คุณคิดเยอะ ขี้น้อยใจมาก คิดแบบแล้วเสียหน้ากับอะไรบางสิ่งบางอย่าง สามดาบคุณก็มีความเจ็บนะ สามคุณอาจจะมีรักมากเกินไป มีครอบครัว มีคนอื่น แล้วก็มีอีกคนนึง สามเศร้าเลยทีนี้ นะคะ และคุณเป็นคนเอาแต่ใจ คุณเป็นคนเอาแต่ใจตัวคุณเองมากๆ เพราะฉะนั้นในความรักครั้งนี้คุณเฝ้ารออะไรอยู่คะ เรียมพโล คุณเป็นคนขี้หึง ขี้หวง ขี้งก ขี้เก๊ก นิ่ง คุณอยากได้อะไรคุณก็จะนิ่งค่ะ คุณจะไม่ไหวติง คุณจะอยากให้ความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์ คุณจะเป็นคน control เอง คุณจะเป็นคนบอกว่าจะอยากทัก จะอยากคุย จะไม่อยากคุย ถ้าคุณยุ่งเกี่ยวกับงานของคุณขึ้นมา คุณก็ไม่สนใจใครเลย คนที่เขารอ คนที่เขาเฝ้ารอ หรือคนที่เขาอยู่ตรงนั้น เขาก็ไม่รู้ว่าคุณไปไหน คุณทำอะไรนะคะ แต่คุณยังมีความมั่นคงกับความรักอยู่นะ มี Queen of Pentacle ขึ้นมา คุณยังนั่งถือใครไว้ในมือแน่นเลยนะ อารมณ์ค่อนข้างอ่อนไหว มี3ถ้วยเข้ามาอีก ช่วงนี้ไปปาร์ตี้เหรอคะ ไปเลี้ยงปีใหม่ไหม หรือว่าคุณคนเก่าๆของคุณใครสักคนคืนกลับมาแล้ว อีกคนไม่ได้กลับมา รักของคุณอาจจะเป็นเรื่องของความเข้าใจผิด ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ หรือรักระหว่างระยะทาง ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา หรือรักต่างวัย The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุมค่ะ ราศีกรกฎ ราศีกุม จริงๆ คุณอยากจะ คุณกำลังเครียด ในความรักของคุณคุณเครียดมากนะ จริงๆคุณน่ะที่คุณนิ่งที่คุณเฉยนั่นน่ะคุณกำลังคิด ไต่ตอง คุณกำลังคิดว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี หรือว่าคุณจะไม่สนใจในความรักความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณจะไปโฟกัสกับครอบครัว คุณจะไปโฟกัสกับงาน คุณกำลังมีภาระหน้าที่รับผิดชอบหนักมาก เพราะฉะนั้นคุณจะเบรกความรักไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาคุย เดี๋ยวฉันว่างฉันก็จะไปคุยด้วย ตอนนี้ฉันยังไม่ว่าง ฉันกำลังเอาใจของฉันไปดูเรื่องงาน งานฉันมีปัญหา ครอบครัวฉันก็มีปัญหา ฉันต้องมีภาระมีหน้าที่ต้องแบกรับ ความรักพักไว้ก่อน แต่ถามว่าพักไว้คุณยังคิดถึงใครคนหนึ่งที่เป็นราศีกรกฎแล้วก็ราศีกุม คุณยังเก็บกอดเขาไว้ แต่คุณนิ่งเฉยกับเขาค่ะ คุณเฝ้ามอง คุณปล่อย ถ้าเขาเป็นคู่คงกลับมา ถ้าไม่ใช่ก็คงไป และคุณส่องเขาอยู่ คุณไปเห็นว่าเขามีใครเข้ามา คุณเริ่มสงสัย คุณเริ่มรู้แล้วว่า เอ๊ะ เขามีคนอื่นแล้วหรือยัง เขาเริ่มมีใครใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตไหม เขาทำอะไรลับหลังเราไหม หรือเขามีช้อยเยอะ ประมาณนั้น สร้างความเครียดแล้วก็สร้างความคิดมากให้กับคุณอย่างมาก ประมาณนั้น อ่ะ แล้วคนที่หายไปเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่หายไป คนคนนั้นของคุณที่หายไปเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้คะ เขาคิดยังไงกับคุณ คนที่หายไป เขาหายไปแต่เขาก็ยังคิดถึงคุณอยู่นะ การที่เขาห่างหายออกไป การที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยแล้วห่างกันออกไปทุกทีทุกทีนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้อยากไป แต่เขามีความรู้สึกว่า คุณเองเป็นคนผลักดัน คุณเองเป็นแรงบันดาลใจ คุณเองเปลี่ยนไปแล้ว คุณเปลี่ยนไป คุณนิ่งเฉย คุณเย็นชา เขาเบื่อกับความสัมพันธ์แบบนี้ เหมือนเขาไม่แน่ใจในตัวคุณสักอย่างเลย คุณไม่ได้แสดงอะไรออกมา ให้เขาได้รับรู้ได้เลยว่าคุณรักเขา คุณชอบเขา เขาไปโฟกัสกับงาน กับเงิน กับชีวิต justice เขากำลังคิดว่าถ้าความรักครั้งนี้ถ้าทักไปแล้วก็ไม่ตอบ ถ้าทักไปแล้วก็ไม่คุย ก็ไม่ทักดีกว่า เขาไม่ได้รับความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้เลย คุณอาจจะคุยกับราศีธนู ราศีตุล เขากำลังไปหาความมั่นคง งาน เงิน ชีวิต ที่เขาเงียบไป เพราะเขาขี้เกียจต่อสู้แล้ว เขาบอกว่าคุณมีกำแพงสูงมากเกินไป เขาต่อสู้กับความรู้สึกแบบนี้มาจนเขาเหนื่อย เขารู้สึกเขาเหนื่อย ไม่รู้ว่าเขาอยากมีคุณไว้และคุณอยากมีเขาไหม เขาเหนื่อยเต็มทนแล้ว เขาไม่อยากได้อะไรแล้ว ประมาณนั้น The Devil แต่เขายังคิดถึงคุณ เขารู้ว่าคุณกับเขาเป็นลักษณะของ soulmate เป็นเนื้อคู่แต่เป็นคู่กรรม เขายังฝันเห็นคุณ เขายังคิดถึงคุณ คุณยังทำให้เขาเจ็บปวด เขายังลืมคุณไม่ได้เลย แต่เขาไม่อยากจะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้อีกแล้ว เขาอยากเดินไปสู่สิ่งใหม่ มีชีวิตใหม่ๆ เขาพยายามนิ่งเฉยทุกๆอย่าง ไม่ใช่ไม่รัก ไม่ใช่ไม่ทุกข์ ไม่ใช่ไม่เจ็บ ไม่ใช่ไม่อยากทัก แต่ เขาอยากให้คุณเป็นฝ่ายกระทำบ้าง ทักก่อนบ้าง คุยก่อนบ้าง ส่งข้อความหาบ้าง คุณเงียบ เขารอคอยอยู่ เขาอยากกลับมานะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากกลับมา แต่ถ้าคุณไม่อยู่ เขาก็พร้อมจะเดินไปข้างหน้ากับชีวิตใหม่ เขากำลังมองถึงชีวิตใหม่ ลืมคุณให้ได้โดยขาด แล้วก็เดินไปข้างหน้า ไม่อยากยืนอยู่กับชีวิตแบบนี้อีกแล้ว ชีวิตที่เป็น toxic เป็นความทุกข์ เป็นความวุ่นวายใจ หรือเขาเองอาจจะมองว่าคุณเองอาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่ได้รักเขาหรือไม่ได้ชอบเขาจริงๆ คุณอาจจะมองถึงอยากได้เขาเพราะเซ็ก อยากได้เขาเพราะว่า passion รูปร่างหน้าตา คุณไม่ได้รักเขาจริง สิ่งที่เขากำลังไป เขาไม่ได้อยากไป แต่สิ่งที่คุณทำ การกระทำของคุณทำให้เขาคิดว่าเขาไม่อยากยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ